สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ รถสวยพร้อมใช้ครับ ตัวท็อปด้วยครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ Mazda สอง ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ สภาพโดยรวมสวยพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำกับ Mazda สอง ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูรถทดลองขับที่รังสิตนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ รถเช็คและคัดมาเรียบร้อยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ คันนี้เคยติดแก๊สนะครับ ถอดออกเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานโดยรวมทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ติดแก๊สแต่ใช้ไม่เยอะนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เช็ครถเป็นเล่นรถได้ ดูแลรถเก่งๆนะครับ ก็คันนี้เหมาะสมมากๆนะครับ โดยรวมซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรนะครับ รถใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ติดแก๊สแต่ก็เช็คระบบมาเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ คันนี้ก็ใช้มาไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับการติดแก๊สก็ถือว่าได้สภาพได้ปีได้ราคานะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Mazda สอง นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจนะครับ ได้สภาพได้ปีดูแลไม่ยากนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ออโต้ ใช้น้ำมันล้วนในปัจจุบันนะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส Disc Brake นะครับ เป็นตัวท็อปปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ โดยรวมใช้งานได้เลยครับ หลายท่านอาจจะกังวลเรื่องการติดแก๊สนะครับ ลองคำนวณดูได้ครับ รถปีนี้สภาพนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ ง่ายๆคือถ้าใช้แล้วเครื่องไม่ดีก็ overhaul นะครับ โดยรวมของการ overhaul ก็หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นลองคำนวณดูก่อนนะครับ แต่เบื้องต้นคันนี้ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรนะครับ ที่ผมนำเสนอเรื่อง overhaul หลายคนกังวลครับ ผมก็เลยเปรียบเทียบว่าเมื่อต้อง overhaul ราคาเท่าไหร่ ถ้ารถมันดูไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้วลองคำนวณดูนะครับ ผมนำเสนอแสดงไอเดีย คำนวณให้คร่าวๆแล้วกับปี สองพันสิบเอ็ด กับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ท่านลองคำนวณและเช็คดูได้ครับว่าคุ้มกับการนำไปใช้งานหรือไม่นะครับ นี่นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ นำมาฝากให้สมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ลองคำนวณดูได้นะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ ใช้งานแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ถึงจะเคยติดแก๊สแต่ใช้ไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นเครื่องยนต์ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ โดยรวมเป็นเครื่อง พันห้าร้อย พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารถูกต้องทุกอย่างนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ไปเช็คชมทดลองขับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับ นี่นะครับ กับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ขอย้ำว่าปี สองพันสิบเอ็ด เป็นตัวท็อปกับ Mazda สอง นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ เอกสารถูกต้องครบเครื่องทุกอย่างนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อ ไม่มีกอไม้แต่อย่างใดครับ พร้อมขับพร้อมขายครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ แต่แน่นอนคือความเข้าใจนะครับ รถคันนี้สวยพร้อมใช้นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ขอย้ำอีกทีว่าปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เช็คชมดูได้นะครับ อยู่ที่รังสิต โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ รถสวยพร้อมใช้ Mazda สอง ครับ